สวัสดีครับ ผมลลิต เลิศไม้ไทย นายกสมาคมนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยศิลปากร วันเสาร์นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เราจะมีจัดงานคอนเสิร์ต live streaming นะครับ ด้วยความร่วมมือจากฝ่ายสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ คณะดุริยางคศาสตร์ และสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยศิลปากร เราจะจัดคอนเสิร์ตเพื่อประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ ต้านภัยโควิด เป็นฟรีคอนเสิร์ตไม่เสียตังค์แต่อย่างใดนะครับ เปิดชมได้ที่เพจ Facebook Page ของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ขอบคุณครับ